การที่กัมพูชาแปรพักตร์จากจีนไปจับมือกับสหรัฐอเมริกานั้นเพื่อให้พี่น้องไทยได้ตระหนักรู้นั้นก็คือไทยจะได้รับผลกระทบอะไรบ้างดูต่อไปนี้ครับอันดับแรกเลยนั้นก็คือกัมพูชาหวังให้สหรัฐอเมริกาบีบไทยให้ยอมรับแผนที่มาตราส่วนหนึ่งต่อสองแสนแลกกับความสงบสุข บริษัทยักษ์ใหญ่ขุดเจาะน้ำมันและก๊าซธรรมชาติของสหรัฐอเมริกาก็จะทำสัญญาผูกขาดกับรัฐบาลกัมพูชาเพื่อขุดเจาะน้ำมันและก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทย ซึ่งก็จะถูกเปลี่ยนชื่อจากอ่าวไทยเป็นอ่าวกัมพูชาในทันทีที่บริเวณเกาะกูดและอ่าวไทยทั้งไทยและกัมพูชาต่างอ้างสิทธิ์ในพื้นที่ทับซ้อนนั้นก็คือบริเวณเกาะกูดก็ หนึ่งหมื่น ตารางกิโลเมตรและพื้นที่ในอ่าวไทยอีก หนึ่งหมื่นหกพัน ตารางกิโลเมตรเป็นพื้นที่ซับซ้อนดังนั้นกรณีดังกล่าวนี้จะมีปัญหาต่อการเจรจา แผนที่หนึ่งต่อสองแสนหรือหนึ่งต่อห้าหมื่นนั่นเอง งั้นคลิปนี้จึงเป็นเหตุผลหนึ่งที่ให้พี่น้องทั้งหลายได้ตระหนักรู้และเตรียมรับมือนะครับ